สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหรียญหลวงปู่หลิวนะหลวงปู่หลิวรุ่นนี้เป็นรุ่นรวมพุทธคุณนะครับนะครับ ตอกสี่โค้ดนะเนี่ย นะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับ อันนี้จะเป็นเราตรงโค้ดทางขวามือบนเนี่ยจะแยกได้สามโค้ดนะมีเงินมีทองนะครับ นะ มีเฮงนะ อันนี้ทองนะครับ นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แบบนี้นะก็เป็นเหรียญที่จะพบเจอบ่อยนะครับ พบเจอบ่อยแล้วก็อาจจะแยกหลายบล็อกนิดนึงนะแต่ว่า ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นบล็อกธรรมดานะครับนะ นะนี่ดูตัวนะนะครับ คมๆนะเป็นรอยตอกนะครับ นี่นะ จะจำให้ดีนะครับโค้ด นะ นะดูความคมชัดของตรงนี้นะขาเต่าเนี่ยนะ โค้ดดอกจันเห็นไหมคมไหม นะครับ แบบนี้นะครับ หลวงปู่หลิวมีเนื้อนวะนะครับ แล้วก็มีน่าจะเป็นเนื้อเงินหน้านวะนะครับ นะครับ แต่พื้นๆทั่วไปเลยคือนวะเลยนะครับ นะครับนะแล้วก็มีอุดตรงนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะ ใครมีนะครับยินดีรับเช่านะครับ อยู่ประมาณ สี่พัน สี่พันห้าร้อย นะครับ บวกลบเลยนะครับ นะครับตัวตัดก็ดูช่วงนี้นะ ช่วงตรงกลางเป็นเหมือนฟันเฟืองนิดนึงนะ นี่นะครับ ตรงนี้เลยนะปลายนิ้วผมเนี่ยนะ ก็ดูไม่ยาก ใครมีก็ยินดีรับเช่านะ สวยๆนะครับ สี่พัน สี่พันห้าร้อย บวกลบนะ ไม่สวยลดหย่อนลงไปนะครับ ก็ว่ากันประมาณนี้นะสำหรับราคาช่วงนี้นะ ช่วงก่อนอาจจะถึง ห้าพัน ห้าพัน กว่านะครับ ช่วงนี้ก็ สี่พัน สี่พันห้าร้อย นะครับ ชัดเจนนะ นะครับ ไม่ผิดราคาแน่นอนนะครับนะ นะครับ ใครมีนะครับ ส่งรูปมาดูได้ที่ Line id s i g u n c m นะครับ ขอบคุณครับ